ยูฟ่าเปลี่ยนกฎยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าครับเพราะมันส่งผลทำให้ปารีสนั้นสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แบบไม่ค่อยเป็นธรรมกับทีมอื่นสักเท่าไหร่ทั้งที่ปารีสเองเนี่ยผลงานก็ไม่ดีในรอบ league phase นะฮะแล้วก็รวมไปถึงพวกเขาเนี่ยผ่านเข้ามาได้รอบเพลย์ออฟซะด้วยซ้ำนะครับโดยยูฟ่าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกฎที่เกิดขึ้นนะครับจาก32เป็น36ฤดูกาลนี้เราทราบกันแล้วนะครับแต่มันมีทีมโวยมาเหมือนกันนะครับว่า ทำไมเนี่ยทีมที่จบจากรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยมันมีความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้านนั้นเนี่ยมันหมดไปนะยูฟ่าเนี่ยเลือกที่ใช้การจัดสลากแบบเปิดนะคือวิธีการนี้ส่งผลให้ทีมที่ทำผลงานได้ดีกว่าในรอบแบ่งกลุ่มจะโดนบังคับให้เล่นเกมแรกในบ้านทั้งในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบรองชนะเลิศซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาร์เซนอลครับมันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลเนี่ยเขามองว่าทำไมเกมที่เขาเจอกับปารีสเนี่ยพวกเขาต้องเล่นในบ้านก่อนและต้องบุกไปเยือนปารีสในเกมที่2ก็มองว่าแบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยมองว่าไม่ยุติธรรมตั้งแต่เกมที่เจอกับมาดริดที่เข้ารอบมาแล้วนะครับโดยบิลเนี่ยจะเปลี่ยนกฎครับคือต่อเวลาไม่มีและพอจบปุ๊บ90นาทียิงจุดโทษเลยทันทีครับแล้วก็ทีมจากประเทศเดียวกันเนี่ยเจอกันเองไม่ได้จนจะเข้าสู่รอบ8ทีมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทีมที่ผลงานดีกว่าได้เล่นเกมในบ้านเป็นเกมที่2เยือนก่อนในเกมแรกนั่นเองครับ